เทศบาลเมืองมหาสารคามให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน เทศบาลตำบลบางหญ้าแพรก จังหวัดสมุทรสาคร เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยา นายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานเทศบาลตำบลบางหญ้าแพรก จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และพนักงานเทศบาลร่วมการต้อนรับคณะศึกษาดูงานในครั้งนี้ ตามที่เทศบาลตำบลบางหญ้าแพรก จังหวัดสมุทรสาคร ได้จัดทำโครงการศึกษาดูงานบทบาทสตรี กับการพัฒนาการจัดการสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียว และการจัดการขยะในโรงเรียนต้นแบบในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ของเทศบาลตำบลบางหญ้าแพรกขึ้น โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย พิธีกรกล่าวแนะนำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และกล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงาน มอบของที่ระลึก จากนั้นได้บรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ การจัดการสิ่งแวดล้อมเพิ่มพื้นที่สีเขียว และการจัดการขยะในโรงเรียนต้นแบบในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยวิทยากรจากสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และหัวข้อบทบาทสตรีกับการพัฒนา และการส่งเสริมอาชีพในชุมชน โดยวิทยากรจากกองสวัสดิการสังคม ศึกษาดูงานนิเทศการชุมชน และผลิตภัณฑ์ชุมชน จากกลุ่มสตรีและวิสาหกิจชุมชนเทศบาลเมืองมหาสารคาม ศึกษาดูงานวัดป่าวังน้ำเย็น และเข้าที่พักโรงแรมเอสตะวัน รับประทานอาหารเย็น โต๊ะพาแลง ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยา และชมการแสดงต้อนรับจากวงโปงลางเพชรภูมินทร์โรงเรียนเทศบาลบ้านค้อ เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรมโครงการฝึกอบรมหลักสูตร กิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการปฏิบัติงาน เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2565 ณ ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองมหาสารคาม นายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรม หลักสูตรกิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการปฏิบัติงาน โดยมีนายชัยวุฒิ นรแสน ผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่กล่าวรายงานโดยเทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรมโครงการฝึกอบรมหลักสูตรกิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการปฏิบัติงาน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมการอบรมมีความรู้ ความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติงาน และปรับเปลี่ยนแนวคิด ทัศนคติ รูปแบบการทำงานในยุคการเปลี่ยนแปลง ให้แก่พนักงานเทศบาล ลูกจ้างประจำ และพนักงานจ้าง มีผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมจำนวน 50 คน โดยมีวิทยากรจากโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นมาบรรยายในหัวข้อ เติมสุขใจวัยทำงาน แบ่งกลุ่มอภิปรายหัวข้อ เสริมความเข้มแข็ง สร้างสุขภาพจิตที่ดีวัยทำงาน อภิปรายหัวข้อ Mindset ในการปฏิบัติงานด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ มุ่งสู่ Smart People บรรยายเรื่องการพัฒนาคนและองค์กรด้วยทัศนคติเชิงบวก โดยนายกมลตราชู รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม และมอบใบประกาศนียบัตรแก่ผู้เข้าร่วมการอบรมเป็นอันเสร็จพิธี ประชุมสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามสมัยสามัญสมัยที่ 2 ครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2565 เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคามชั้น 2 นางสาวสุวรินทร์ พลอาสารัตน์ รองประธานสภาปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดการประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยที่ 2 ครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยนายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม คณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียง โดยระเบียบวาระการประชุมสำคัญมีดังนี้ ระเบียบวาระที่ 1 ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ มีการถ่ายทอดสดการประชุมทางระบบเสียงไร้สาย เพจเทศบาลเมืองมหาสารคาม และทางสถานีวิทยุเทศบาลเมืองมหาสารคาม FM 100 เมกะเฮิรตซ์ร้อยใจชาวเทศบาล และเรื่องกองทุนสนับสนุนการสร้างสุขภาพ ได้ทำข้อตกลงสนับสนุนให้ทุนแก่เทศบาลเมืองมหาสารคาม สร้างสุขภาวะเพื่อคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนเทศบาลเมืองมหาสารคาม จำนวน 8,609,500 บาท ระเบียบวาระที่ 2 เรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมา การประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยที่ 2 ครั้งที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2565 ระเบียบวาระที่ 5 ระเบียบวาระที่ 5 เรื่องพิจารณาร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 วาระที่ 2 ขั้นแปรยติ และวาระที่ 3 ขั้นลงมติ ที่ประชุมมีมติเห็นชอบยติที่ 1 ถึง 3 เรื่องขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จำนวน 43 รายการ และโครงการก่อสร้างตลาดประชารัฐท้องถิ่นสุขใจ ตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคามชั่วคราว ยติที่ 4 ถึง 5 เรื่องขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โครงการปรับปรุงตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม และโครงการก่อสร้างอาคารจอดรถขยะ ยติที่ 6 ถึง 7 เรื่องการอนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จำนวน 9 รายการและ 2 โครงการ ยติที่ 8 ถึง 9 เรื่องขอยกเลิกโครงการขออนุมัติจ่ายเงินขาดสะสมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ยติที่ 10 ถึง 11 เรื่องขออนุมัติจ่ายเงินขาดเงินสะสมเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำพร้อมบ่อพักรังวี คสล ซอยแยกถนนนครสวรรค์ 2/4 และโครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำพร้อมบ่อพัก คสล ถนนสารคามวาปี นาโกโบเฮาส์ ญัตติที่ 12 เรื่องขออนุมัติจ่ายเงินขาดสะสม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จำนวน 12 โครงการดังนี้ สร้างถนนคสรถนนนครสวรรค์ซอย 74 สร้างถนนคสรพร้อมวางท่อระบายน้ำและบ่อพักคสรถนนนครสวรรค์ 72 เชื่อมต่อโครงการเดิมถึงถนนรอบเมือง ปรับปรุงฟุตบาทถนนผดุงวิถี ช่วงหอนาฬิกาถึงถนนศรีราชวงศ์ ปรับปรุงผิวจราจรพร้อมแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนศรีสวัสดิ์รัตนโกสินทร์ ปรับปรุงผิวถนนคสลพร้อมแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนมหาชัยดำริ 6 ทิศตะวันตกวัดมหาชัย ปรับปรุงถนนคสรด้วยแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนนครสวรรค์ 31 ปรับปรุงผิวจราจรด้วยแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนริมคลองสมทวิน 3/2 หน้าบ้านอสม ปรับปรุงผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนนครสวรรค์ 72 ช่วงศาลา SML ถึงแยกบ้านจักรี ปรับปรุงผิวจราจรด้วยแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนจุฑางกูล 13 ปรับปรุงผิวจราจรด้วยแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนนครสวรรค์ 52 ข้างธนาคารธกส ปรับปรุงผิวจราจรด้วยแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนจุฑางกูล 11 และปรับปรุงผิวจราจรด้วยแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนราษฎรอุทิศ ญัตติที่ 13 เรื่องขออนุมัติใช้เงินทุนสำรองเงินสะสมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จำนวน 1 รายการ ญัตติที่ 14 ด่วน เรื่องขอความเห็นชอบการจ่ายเงินอุดหนุนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จำนวน 1 รายการ โครงการขยายน้ำประปาภายในเขตเทศบาล จำนวนเงิน 202,000 บาท ซึ่งทุกญัตติสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม มีมติเห็นชอบเป็นเอกฉันท์ พิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 42 รอบคัดเลือกตัวแทน เขตการแข่งขันกีฬาที่ 4 ปูแป้งเกม เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2565 เวลา 16 นาฬิกา ที่อาคารยิมเนเซียม มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 42 รอบคัดเลือกตัวแทนเขตการแข่งขันกีฬาที่ 4 ประจำปี 2565 ปูแป้งเกม เพื่อคัดเลือกนักกีฬาสำหรับเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติในระดับประเทศ ณ จังหวัดเชียงใหม่ โอกาสนี้นายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ร่วมในพิธีเปิดดังกล่าวด้วย กีฬาปูแป้งเกมเป็นการดำเนินการจัดการแข่งขันทั้งหมด 35 ชนิดกีฬา นักกีฬาเข้าร่วมจาก 10 จังหวัด ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบด้วย จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดเลย จังหวัดสกลนคร จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดนครพนม จังหวัดสกลนคร และจังหวัดมหาสารคาม โดยในพิธีเปิดมีการแสดงกลองยาวจากคณะศิลป์อีสาน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม พร้อมเปิดตัวมาสคอตน้องปูแป้ง หรือปูทูลกระหม่อม ซึ่งเป็นปูน้ำจืดที่ค้นพบแห่งเดียวในประเทศไทย เมื่อปีพุทธศักราช 2536 ที่ป่าดูลำพันธ์ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม และพิธีมอบเกียรติบัตรแก่หน่วยงาน และผู้สนับสนุนการแข่งขัน โดยกำหนดจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 22-31 สิงหาคมนี้